ร่วมกันปลูกดอกไม้นะคะ
เอาสลับกันก็ได้ไป
พี่หนูนะ
เอา
ปลูกดอกนี้ก่อน
ก้าน ยาวๆที่เราว่านะ
นี่นี่นี่
เนาะเป็นสีม่วง สีม่วงอย่างนี้นะคะ นี่ถุงบักใหญ่เลยไปกับเสือนะคะเราแบ่งมาแต่ว่าจะปลูกดอกลายก่อน จะไปเต้นลำวงมันเหมือนแรงยาย เขาจะเอาตั้งเวทีเลยเด้
ใครมาเปิดหนังดู
เสือเปิดหลังนางไว้ เสือพาไป เสือพามา นี่เหมือนยี่โถเลย
ครับผม ก็สลับกันไม่ถือสลับกันเลย เอาสีเขียวไปใส่ต่อจากสีม่วง
เป็นนาทีหนึ่งปาน
โอ้สวยงามมากเลยนะคะนี่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ สำหรับ
แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ1 สัปดาห์ก็ติดแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ริมสระทางนี้ ปลูกตามรอยกล กลไปตรงไหนก็จะปลูกไปตรงนั้น <laughs>
ได้ยินเขาว่ากลคิดถึงข่าวไทยรัฐทุกที ยายคนนั้นคนดูเป็น10 ล้านอ่ะ
กลน่ะเหรอ
ทะเลาะกับลูกหลานเรื่องกลดินกลที่
<laughs> กลตรงไปตรงไหนก็จะปลูกไปตรงนั้น
มีแต่คนถามว่ากลคืออะไรใครช่วยแปลด้วย
<laughs> กลคือการขุด
คนดูเป็น10 ล้านนะข่าวนั้นอ่ะ เพราะคนงงกับคำว่ากล
<laughs> ได้ยินพี่พูดบอกว่ากลใช่ไหม
ก็เลยเข้าไปดูกันเป็น10 ล้าน ไทยรัฐรวยเลย
คำว่ากลนี่เอง
คำว่ากลคำเดียวนี่แหละ
คนงงกับคำว่าทะเลาะกันยังไงจน เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมกับลูกกับหลานด้วยใช่ไหม ทำไมมันแห้ง สีเขียวหมดแล้วบ่หรือสลับกันบ่
สลับ
สลับกับม่วงนะ
ต่อไปพี่หนูนาก็เป็นสีม่วง
ใส่ม่วง มีคนกลไว้ให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ปลูกทีๆอย่างเดียว
สลับหนึ่งตัวหนึ่งก็ได้
นี่แหละแบบนี้แหละงามแล้วเนี่ย
เออเอาแบบนั้นก็ได้
ม่วงสลับเขียวเนี่ย
สลับทีละเม็ดเม็ดบ่ 1 สัปดาห์เราก็จะเห็นความสดชื่นใช่ไหม
เขาบอกว่า1 สัปดาห์มันก็จะงอกใหม่2 สัปดาห์ขยายพันธุ์ได้เอง
โอ้
ให้เราตัดให้เราดึงไปขยายต่อได้เอง2 สัปดาห์
มันไม่มีรากแต่มันก็ติดเนาะไม่ เก่งจังเลยเนาะ ขยายพันธุ์ได้แบบ
โอ๊ย
ยอดเลย
8 นาทีแล้ว
มาต่อได้
ปลูกมาเลยปลูกมาเลยแต่ว่าอันนั้นมันเอาไว้ในฮบเนี่ยเด้อ
อือฮึ
เป็นอยู่ในนอกหรือในนะเอาไว้ในฮบเนี่ยงั้นใบมันสิไหม
ให้โดนร่ม ต้นนั้นอ่ะ
แล้วก็ปลูกหนาๆไปเลยตรงนั้น
เออเอาแบบนั้นก็ได้ เพราะว่า ใบมันสิไหมนะ เราปลูกลงดินเราไม่ได้ปลูกใส่กระถางครับปลูกใส่กระถางก็แขวนได้เลย ห้อยได้
ใครปลูกต้นไม้ก็จะได้แสนวิว
สีเขียว เยอะปลูกเลยเด้อ ของเขาคงจะเป็นป่าอยู่เนาะ พันธุ์เขาเนาะพันธุ์ที่สวนน่ะเนาะ
ก็อาจจะเป็นสวนปลูกขาย
เป็นสวน คงจะเยอะมากเลย จะโล่งสวนไปเลย ตัดมานี่
ขึ้นใหม่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
พอสีม่วงเนี่ยเอ้ยม่วงหมดแล้วทางถึง
ม่วงมืดแล้วบ
ครับ
เอาไว้น้อยนึง
เออเอาไว้ข้างล่าง
หนึ่งสองสาม
ยังมาสิ พอแล้วพี่ เด้อเจ้ย เจ้ยมาปลูกดอกไม้ให้พี่มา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 น้ำกัน
ปลูกแล้วจังสีฮดดอก
จ้า เห็นอยู่ยายฮันนี่หดชูมือชูมือ
นี่แหละ โอ้
ร่วมด้วยช่วยกันคือเก่าน่ะ
เอาผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งโหดสัน ก็ได้เท่าเดียวหั่นละ
เดียว ไปบอกเบาหัวจะเทือมันก็ ไอ้นี่หม
เอา
ตัด
อันที่ว่าจังสั้นจังซี่เด้อมันย่อบ่ได้หัวเข้า
คือการ
สีม่วงหมดหรือยังอ่ะ
อยู่หมดแล้วอยู่บนบ้านแล้ว
หัวเข่าอัน เบิดสภาพแล้วคนนะหัวเข้าคนนะ
ถ้ามัน
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ส่งดอกไม้มาให้พวกเราได้ปลูก
เก่งนะมดมันอยู่ได้โดยที่
โอ้โห
เนรมิต
มันไม่ไต่ออกมาจากรัง
ริมสระสวยๆนะคะ
ใช่ไหมพระวินาทีไม่เจอ
ขอบคุณ FC มอบดอกไม้สวยๆนะคะ
นึกว่าเยอะแยะ
เยอะอยู่ตอนแรกอะ
นิดเดียว
ปลูกไปปลูกมามันก็เดินนิดนึง
โอ้โห
มีแต่คนหล่อๆมีแต่
เนาะ
สวยๆแล้วคนหล่อๆ
คนสวยๆปลูก
โอ้โห
สวยๆปลูก
อย่าให้ได้เสือทำหรือว่าเจ้ยทำนะ จากที่
ก็ดูสีเสื้อดิ
ไม่ จากที่แบบว่าเยอะๆน่ะกลายเป็นน้อยไปโดยอัตโนมัติเลย
ก็ดูสีเสื้อแต่เหลืองแป๊ดชมพูแป๊ด
รอรดน้ำ
<laughs> นะคะ
นี่นะคะรอรดน้ำค่ะ
แบบว่า นี่นะคะอันนี้ก็สั่งตรงมาจากกกอกเลยนะคะ
<laughs>
มือปลูกเนี่ย
มาก็ลุยเลย
มาก็ลุยเลยนะคะนี่ค่ะ สั่งตรงจากกกอกนะคะมาปลูกต้น
มดมากับต้นไม้ติ
มดก็มากับต้นไม้เด้อ
ม่วงข้างบนก็มีนะคะ ม่วงอยู่โซนบนนี่
โอ้ เรานึกได้แล้วว่าเราจะทำอะไร
ต้นที่เราปลูกคือต้นนี้นี่เอง
ทำอะไร ทำอะไรเหรอพี่อันนี้
น้ำ
ใครรู้จักชื่อบ้างครับผม
รดน้ำไปเลยนะ
ไม้
ท่านใดรู้จักชื่อต้นที่เราปลูกนะฮะตอบมา ก็คอยลุ้นต่อไปนะฮะ
ขอบคุณค่ะพนักงานก้น
ครับขอบคุณคือการครับผมไม่ได้ปลูกไม่แล้
ค่ะ พนักงานก้นของเรานะคะ
หมดอย่าลืมเก็บถุงเด้อ
ค่ะ
ตัวใดเรือเสือตัวใดหัว
เก็บถุง
ตัวหนูเราหมดแล้วยัง
มุมนี้ดอกมะลิด้วยนะคะมะลิน้อย ว่าท้ายบ้านนึกว่าใคร สวยงามค่ะสวยงาม บ้านเสร็จแล้วค่ะรอยกมาจ้ารอยกมา วันนี้ถมดิน อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นหลุมต่ำกว่าเพื่อนก็เลยถมอีก ฝีมือของเรา เสร็จแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีนะคะ ลุงพลป้าแต๋น ไม่ว่าจะเป็น เซรั่ม ทีพีสกิน เจลอาบน้ำทีพีสกิน เจลล้างหน้าครีมทาหน้า ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน ทีพีโกโก้ทีพีคอฟฟี่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมน้องเสือ ไม่เหนื่อยปะ
อืม
ฮะ
เหนื่อยจนพูดไม่ออก
เหนื่อยจนพูดไม่ออก เอาต่อโอ้โหพี่อันนี้เอาต่อทางนู้น
เออล้ม
จัดต่อนะคะ จัดต่อดอกอะไรจะมาปลูกอีก นมเปรี้ยวขึ้นมาแล้วครับแม่ครับไปไหนมาลูก โอ้โหพักเหนื่อยไหมพักเหนื่อยไหม เปรี้ยวไปเล่นกับทุ่งนา พี่นิกมานะคะไปเล่นทุ่งนากับพี่นิกมา
ค่ะ